BOTTOY Open Box นะครับผมหรือ BOTTOY เปิดกล่องนั่นเอง วันนี้ ก็ทำคลิปอีกแล้วช่วงต้นเดือนนะเนาะ ของมันได้มาเยอะก็อาจจะมี BOTTOY Open Box เนี่ยหลาย EP หน่อยนะครับผมอันนี้เข้ามาสู่ EP ที่3แล้วอันนี้กล่องเล็กหน่อยเนาะ แกะดูเลยดีกว่าคืออะไร อะไรเนี่ย1522นะกองแก๊งดีนะ ซึบเข้าให้ หนังสือพิมพ์อีกแล้ว ใส่ถุงแกงมาเลยน่ารักจริงๆ <coughs> ป๊าบ ได้ตัวนี้มานี่เอง <coughs> เป็น Candy Toy นะครับผม ตัวของ Mask Rider ไกมุนะครับผม ออกปีอะไรผมไม่แน่ใจ ไม่มีผ้าคลุมนี่ตัวไดโชกุนนะครับผมไกมุร่างไดโชกุนปกติตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์ลายผลไม้รวมแต่ตอนนี้สติกเกอร์น่าจะ ลอกไปแล้ว แล้วก็ สภาพสติกเกอร์หลายส่วนนะครับผมลอกไปเหมือนกันน่าจะบ่งบอกว่าโดนกระทบกระแทกหลายอย่างแล้วก็ เวลานานนะครับผม เขาบอกว่า 2013 นี่ตรงนี้ เห็นป่ะ 13 ที่ผมอยากได้คือไม่ได้อยากได้ตัวนี้ นี่ผมอยากได้พวกนี้นี่ อะไรของตัวคาชิโดกิอาร์มนะครับผม อะไรของตัว คาชิโดกิอาร์มเสียดายไม่มีธงมาให้ด้วยนอกนั้นค่อนข้างครบนะครับ นี่มีแกนมี เกาะหลังเกาะหน้า แต่ไม่มีสติกเกอร์นะ เกาะหน้ามาให้แล้วก็กระโปรงด้านข้าง ไม่มีธง ถ้าลักษณะสมบูรณ์เต็มตัวจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมจะมีธงอยู่ข้างหลังด้วยแล้วก็ตัวเป็นตัวไกมุสีฟ้าสีน้ำเงินเข้ม นะครับผม นี่ตัวนี้ที่อยากได้คือตัวนี้ สามารถซื้ออะไรมาทำอะไร สามารถติดตามชมต่อได้ในตัว BOTTOY Review คลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ EP ที่ 3 ของ Open BOTTOY Open Box นะครับผมก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ดีกว่า หากชอบหากถูกใจก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหรือคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณนะ หากชอบหากถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดี